พลังสติ ทางตรงสู่การพ้นทุกข์ในชาตินี้
พระพุทธองค์ตรัสว่า สติคือหนทางเดียวที่นำไปสู่ความบริสุทธิ์ของสรรพสัตว์และการดับทุกข์ทั้งปวง
เราฝึกสติไปเพื่อการตั้งมั่นในสติ ระลึกรู้กาย เวทนา จิต และธรรมอย่างต่อเนื่อง เป็นการเฝ้าดูความจริงที่กำลังปรากฏ
เราเฝ้าดูกาย เช่นลมหายใจเข้าออก ความเคลื่อนไหว หรืออิริยาบถต่างๆ เห็นว่ากายนี้เป็นเพียงการรวมตัวของธาตุ ไม่ใช่ตัวตนของเรา
สังเกตความรู้สึกสุขทุกข์ หรือไม่สุขไม่ทุกข์ รวมถึงการดูจิตของเราเองว่ากำลังคิดอะไร โดยไม่เข้าไปตัดสินหรือยึดถือ
เฝ้าดูสภาวะธรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นและดับไป ทำให้เห็นความจริงว่า ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน
เมื่อเราเฝ้าดูอย่างมีสติสม่ำเสมอ ย่อมเกิดปัญญาเห็นแจ้งในไตรลักษณ์ ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ก็จะค่อยๆคคลายลง
การเห็นแจ้งนี้เองที่ทำให้เราละกิเลสได้โดยสิ้นเชิง เมื่อไม่ยึดติดในสิ่งใด ทุกข์ก็ไม่เกิดขึ้นอีกเลย
นี่คือการบรรลุธรรมอันสูงสุดในชาตินี้ เป็นภาวะที่จิตพ้นจากเครื่องร้อยรัดทั้งปวง มีแต่ความสงบอันบริสุทธิ์
สติสามารถฝึกได้ทุกขณะ ไม่ว่าเราจะเดิน นั่ง ยืน นอน ทำงานหรือพูดคุย เพียงแค่รู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ
ขอให้ทุกท่านได้น้อมนำคำสอนเรื่องสติไปปฏิบัติ เพื่อพบกับความสงบสุขที่แท้จริง และเข้าถึงมรรคผลในชาตินี้